หย่าเศรษฐีไม่เรียกร้องค่าเลี้ยงดู ชีวิตหรูต่าย ชุติมาได้สิทธิ์เลี้ยงลูกสาววันเสาร์อาทิตย์ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ครอบครัวสุดอบอุ่น เห็นแล้วต้องอมยิ้มตามไปด้วย กับอดีตสามีภรรยาอย่างนักแสดงสาว ต่าย ชุติมา ทีปนาถ และอดีตสามีอย่างทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งแม้ว่าจะยุติสถานะสามีภรรยากันไปแล้ว แต่ก็ยังคงช่วยกันดูแลและทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องพิพิม ลูกสาวสุดที่รักอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ล่าสุด ต่าย ชุติมาก็ได้เผยภาพร่วมโต๊ะทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับลูกสาวและอดีตสามี ซึ่งเป็นภาพวันที่ทั้งสามคนได้ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องพิพิม พร้อมแคปชั่นให้กำลังใจอดีตสามีว่าใกล้เลือกตั้งละเนาะ ต่าย ชุติมายันไม่เคยได้ค่าเลี้ยงดูลูก โพสต์ติดมีแม่เมื่อพร้อม แต่ดันเจอดราม่ากลายเป็นแฮชแท็กที่สังคมออนไลน์ให้ความสนใจสำหรับมีแม่เมื่อพร้อม ที่สืบเนื่องมาจากการจากไปของดาราสาว แตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์โดยมีกระแสวิจารณ์ถึงแม่แตงโมที่ออกมาเปิดใจว่าให้อภัยคนขับเรือทั้งสองคนในเหตุการณ์วันนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเงินค่าเยียวยา จากกระแสดังกล่าวทำให้นักแสดงสาว ต่าย ชุติมา ทีปนาถออกมาโพสต์รูปภาพสื่อรักที่แม่มีให้ต่อลูกสาว น้องพิพิม ผ่านแคปชั่น ไม่เคยอยากได้เงินจากใคร ไม่เคยได้ค่าเลี้ยงดูใดๆมาเลี้ยงเด็กคนนี้ มีแต่ตั้งใจทำงานเพื่อดูแลเขาให้ดีที่สุด และเมื่อเขาเติบโตมา เขาไม่จำเป็นต้องมาให้อะไรเราคืนทั้งนั้น ขอให้เขามีความสุข เข้าใจในสัจธรรมของโลกใบนี้ และปล่อยวางได้เร็ว แค่นี้หมามาก็ตายตาหลับแล้ว มีแม่เมื่อพร้อม ในขณะเดียวกันก็มีชาวโซเชียลส่วนหนึ่ง เสียงแตกคอมเมนต์วิจารณ์ถึงประเด็นดังกล่าวว่า ถึงแม้จะได้เลิกรากับทิม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้ว ตามกฎหมายพ่อก็ต้องดูแลลูก อาทิ หย่ากันภรรยาก็ยังไม่ได้แต่งงาน ก็ต้องได้ค่าเลี้ยงดูจากอดีตสามีหรือเปล่าคะตามกฎหมาย จะเลี้ยงดูลูกหรือไม่ก็ตาม ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้เพื่อลูกค่ะ ค่าเลี้ยงดูอะไรก่อน น้องอยู่กับพ่อ จนมีชาวโซเชียลเข้ามาอธิบายว่า ความหมายของต่ายน่าจะหมายถึงลูกเขาพ่อเขาเป็นคนเลี้ยง เขาไม่เคยขอค่าอะไรเลย ไม่ใช่ไม่มีเงินแล้วก็ขอในฐานะแม่ที่คลอดออกมา ไม่ใช่ว่าลูกโตมาต้องเลี้ยงแม่ ทั้งๆที่แม่ไม่ได้เลี้ยงเขามา มีแต่พ่อเขาที่เลี้ยงมา